ช่างแต่งหน้าแบ็คพิงเขาทำ YouTube แต่งหน้าแบบโรเซ่ไปงานนู้นงานนี้แล้วเขาจะชอบใช้
อืม อ๋อเขาใช้เหรอ
ใช่เขาชอบใช้อยู่สองสีนี้
พอมิลลี่เจอนี้ก็เป็นสิ่งที่ชอบใช้มากในช่วงนี้คือขาดไม่ได้เลย เพราะรู้สึกว่าทำให้หน้าเรา bright ขึ้นได้เยอะมากเลยค่ะอืมจะออกแบบ
ใช่อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ของปีนี้พอดีเหมือนกัน
โซลเอาท์เกือบทั่วโลกบ่อยมากค่ะ
หนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่นิกกี้จะเก็บไว้ในกระเป๋าเลย ชอบมาก ฮัลโหลค่ะ ก็กลับมาอยู่เราสองคนนะคะ MillyNikki นะคะ ก็วันนี้เราสองคนนะคะ ก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆ ว่าเราสองคนกำลังชอบเครื่องสำอางอะไรอยู่นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ
MillyNikki จะบอกเลยว่ามี makeup ที่ชอบในช่วงนี้เพียบเลยค่ะ
เพียบ
และยิ่งเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชอบ makeup อันไหนที่ MillyNikki แนะนำในวันนี้ก็จะบอกไว้เลยนะคะว่ามันใกล้ปลายปีแล้วเพื่อนๆก็
ใช่ก็ถ้าใครยังไม่อยากจะซื้อนะตอนนี้นะคะ
อืม
ก็สามารถใส่ใน wish list นะคะ ไปรอ end year sale ได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็ตามไปดูกันเลยนะคะว่า makeup ที่ MillyNikki ชอบในช่วงนี้มีอะไรกันบ้าง
เริ่มที่นิกกี้เลยละกันเพราะนิกกี้อยากจะแนะนำเพื่อนๆมากๆ
เออ
แล้ววันนี้คิดว่านิกกี้จะเริ่มด้วยตัวหนึ่งที่นิกกี้ไปตามมาจากเกาหลี ก็ตัวนี้เลยดีมาก
เออ
jung saem mool นี่เองนะคะ เป็น cushion ก็ตัวนี้คือนิกกี้ชอบมาก ปกติเพื่อนๆจะเห็นอยู่แล้วว่านิกกี้ใช้ตัว cushion jung saem mool อยู่แล้วแต่เป็นคนละ
อืม
packaging ตัวนี้มันจะ matte กว่า แล้วก็หนากว่าหน่อย แต่มันจะไม่หนาแบบโบ๊ะนะ มันปกปิดดี
เออ
อีกอันหนึ่งอ่ะนิกกี้จะใช้เป็นวันแบบ everyday look ของนิกกี้ที่ไม่ได้ไปไหน แต่อันนี้นิกกี้ใช้ว่าไปอีเวนต์อยากให้หน้าเป๊ะอยากสวยนิกกี้จะใช้ตัวนี้คือแนะนำมาก
อืม
Skin Nuder Cover Layer Cushion นะคะอันนี้ก็จะดีเนื้อมันบางเบา แล้วก็ matte เขียนว่า Wrinkle Care ด้วยนะ แล้วก็ Anti ยู วี Cosmetic เอส พี เอฟ ห้าสิบ อันนี้สำคัญมากกับรองพื้นนี่ค่ะ
ของมิลลี่นะคะ ก็จากเกาหลีเหมือนกัน แต่จะบอกว่า jung saem mool มันมีที่นี่เหมือนกัน แล้วนี่ไม่ no sponsor นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามมิลลี่อยู่แล้ว จะรู้ว่ามิลลี่ใต้ตาคล้ำ
อืมมันเป็นภูมิแพ้
มากๆพอดีว่าเดินเล่นอยู่ที่เกาหลีกับนิกกี้แล้วเพื่อนแล้วแบบพอดีไปเข้า
อืม
jung saem mool มิลลี่ก็เลยเจออันนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาแบบมิลลี่ควรไปตำเลยค่ะ
คือ จะบอกว่าไม่ใช่แค่มันมันไม่ใช่แค่ใต้ตาดำนี่ช่วยเรื่องสิวช่วยเรื่อง
อืม
brightening ในผิว
ใช่มันมีหลายสีค่ะ คนที่ใต้ตาคล้ำเนี่ยเขาจะให้ใช้ color corrector เป็นออกสีโทนส้ม
ใช่สี
ตัวเขียวเนี่ยเขาบอกมันจะกลบรอยแดงบนใบหน้าซึ่งมิลลี่ซื้อนี้ก็คือครบเซตเลย
ใช่
ไม่ต้องมีแค่แบรนด์
เออ
jung saem mool นะคะ มันมีหลายแบรนด์ที่จริงๆแล้วเหมือนนิกกี้ใช้แบรนด์อื่น
ใช่ อย่างนิกกี้ใช้ Fenty ก็เป็นแบบสีส้มเพราะนิกกี้ก็ใต้ตาคล้ำเหมือนกัน
พอมิลลี่เจอนี้ก็เป็นสิ่งที่ชอบใช้มากในช่วงนี้คือขาดไม่ได้เลย เพราะรู้สึกว่าทำให้หน้าเรา bright ขึ้นได้เยอะมากเลยค่ะอืม
ใช่ต่อนิกกี้จะแนะนำอันนี้ ตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้คือจะบอกว่าคือนิกกี้ไปงาน Dior ใช่ไหมแล้วนิกกี้ได้ตัวนี้มา ปกติบางทีนิกกี้ก็ไม่ได้แบบจะใช้คอนซีลเลอร์ทุกอันแล้วชอบทุกอันที่ได้มานะคะ
อืม
แต่อันเนี้ยชอบมาก มีอีกตัวนึงมีตั้งสองอันอะมีสองเฉดเลย เพราะรู้สึกว่ามันดีมาก มัน coverage ดี ซึ่งตกใจมาก ไม่ได้คิดว่ามันจะดีแบบเนี้ย คือปกตินิกกี้จะใช้ตัว
อืม
NARS ที่เพื่อนๆเห็นกันปกติ
เอออันนั้นมิลลี่ชอบมากก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะคะ
ใช่ รู้สึกว่าใช้อันเนี้ยหน้าเป๊ะขึ้นรู้สึกว่ามัน coverage ดีวันนี้นิกกี้ก็ใช้นะคะ ตรงตาตรงปากอะไรเนี้ยคือรู้สึกดีมาก
อืม
อันนี้นิกกี้ใช้อยู่ที่หนึ่ง หนึ่ง Warm นะคะ หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่นิกกี้จะเก็บไว้ในกระเป๋าเลย ชอบมาก
ของมิลลี่ไม่มีคอนซีลเลอร์นะคะ ก็จะข้ามไปเลย เป็นแป้งของ Charlotte Tilbury เขาก็ส่งมาให้มิลลี่นะคะ มันจะเป็นชื่อ Airbrush Brightening Flawless Finish นะคะ เป็นแป้ง compact นะคะ ถ้าใครเห็นแป้งของ Charlotte จะรู้ว่ามันจะเป็นสีแบบผิวอันนี้นะคะ
อืม
สีขาวเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อเออขาวอ่ะนิกกี้ไม่มีนะไม่ได้ใช้
คิดว่าเฮ้ยแบบมันจะทำให้หน้าเราวอกเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
เราอาจจะไม่ต้องใช้อันนี้เป็นแป้ง base เลยก็ได้ เราจะใช้แป้งอื่นแล้วก็มาแบบ finishing อะ touch up
touch up เออ
มันจะทำให้เหมือนแบบบริเวณตรงใบหน้าบางส่วนอะมันมันขาวขึ้น
อ
แบบมันจะ bright ขึ้นอะไรเงี้ย
ืม
ซึ่งอันนี้เป็นแบบน่าจะผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของเขาด้วยนะปีนี้เอออันนี้แนะนำค่ะ
น่าจะใหม่เพราะนิกกี้ยังไม่เห็นเรา
ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากหน้า bright ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ย glow หน่อยก็อันนี้มิลลี่ว่า work work จริงๆ
ต่อด้วยแก้มก่อนละกัน อันนี้เป็น um, blush on stick นะนะคะ เป็นของ Anastasia Beverly Hills ก็ตัวนี้นะคะเขาส่งให้นิกกี้ใช้แต่นิกกี้ชอบแล้วใช้จริงๆ
เออชอบเหมือนกันอันเนี้ย
วันนี้ก็ใช้ จะเห็นมันจะมีความแบบ shimmer วาวๆเพชรๆ คือตัวเนื้อเขาจะเป็นแบบตัวทาให้ดู เห็นไหม มันจะแต่ไม่รู้ในกล้องมันเห็นไหมมันจะมีความ
เออเนี่ย
shimmer เพราะตรงนี้มันจะมีความเพชรๆอะ
ตรงเนี้ยต้องโฟกัสตรงเนี้ย
เห็นว่ามันจะมีความเพชรๆ ตัวนี้ก็คืออยู่ในสีตัว Bubble Gum ชื่อน่ารักมากชื่อ Bubble Gum รู้สึกว่ามัน
อืม
blend ได้ดีแล้วมันจะมีความแบบทำให้หน้าเราดูแบบ glow เป็นตัวที่
ก็ดูแก้มนิกกี้นะคะ วันนี้ถ้าใครชอบแบบเฉดนี้ก็คืออันนี้เลย
ใช่ไม่แต่จะบอกว่านิกกี้ทบด้วยนี้ด้วย คือทาทับตัว
อืม
Dior นะคะ เป็นปัดแก้มสีชมพู เออ
ไอเคยแนะนำไปแล้วในไอ makeup อะแต่
เอาเหรอแต่จำไม่ได้ เห็นว่ามันจะมีความแบบนมนมอ่ะ แบบนวลนวลแบบอะไรก็ไม่รู้ น่ารักมากนิกกี้ชอบอันนี้มากของ Dior อยู่ในเบอร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Pink นะคะ อันนี้แนะนำ
สิ่งที่ตอนนี้กำลังอินมากและใช้ทุกวันก็คือปาดแก้มนี้ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นของ Charlotte Tilbury มันดังมากเหมือนกันใน TikTok
หรือ Reels อะไรเนี้ย
เออวนดูเรื่อยๆ เป็นครีม blush นะคะแต้มตรงนี้แล้วกันเพราะเดี๋ยวไม่ให้ดูดิแบบสีมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อเออชมพูมาก
มันจะ blend เนียนมาก
แต่มาลอง
สีจะออกมาสวยมากค่ะ
พอเห็นมิลลี่ใช้ขอลองตรงแต้มตรงจมูกเพราะปกติอะนิกกี้ชอบมาแต้มตรงจมูกตรงเนี้ย
ใช่ คือสีจะสวยมาก เออเนี่ยแกใช้แล้วเป็นมันเปลี่ยนไหมเนี่ย เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนนะจมูกชมพูนิกกี้มาแต้มตรงนี้
คือซื้อสต็อกไว้เลยเพราะเขาบอกอันนี้ sold out เกือบทั่วโลกบ่อยมากค่ะ กว่าจะได้อันนี้คือเหนื่อยค่ะ
เออแต่เห็นมิลลี่พยายามมากใครไปเมืองนอกคือแบบ
เช็ดเหงื่อเลยแต่ว่าคุ้มมากๆ เป็นสิ่งที่รักมากตอนนี้ค่ะ
พอต่อด้วยอายแชโดว์สองอันนี้เพราะนิกกี้อะชอบ Blackpink ชอบมากไปเห็นว่าช่างแต่งหน้า
เออ
Blackpink เขาทำ YouTube แต่งหน้าแบบโรเซ่ไปงานนู้นงานนี้แล้วเขาจะชอบใช้
อืม อ๋อเขาใช้เหรอ
ใช่เขาชอบใช้อยู่สองสีนี้ เป็นสี Toast นะคะ กับสี Taupe คือสีสวยมากของ Bobbi Brown แล้วก็มันจะมีอีกสีหนึ่งที่เขาชอบใช้สี Camel แต่นิกกี้ไม่ได้ซื้ออันนี้
มันอาจจะมีที่เมืองไทยก็ได้เพื่อนๆก็ต้องไปดูเผื่อจะได้แบบไปตามกันมา ฝากร้านฟรีน่าจะมีอยู่แล้วเกาหลีใกล้ๆหรือประเทศอื่น
เออเพื่ออยากดูแบบสาวเกาหลีอยากคล้ายๆแบ็คพิงทำตาเฉดแต่นิกกี้ยังแต่งไม่เท่าเขานะคะ
อืม
แต่พยายามสุดๆ อันนี้แนะนำสองอันดีมากอายแชโดว์
มิลลี่ก็มีอายแชโดว์นะคะ แต่ไม่ได้มาเป็นเล็กๆอย่างนี้นะคะมาเป็น
เออ
palette ชื่อ Soft Glam นะคะ เป็นของ Anastasia Beverly Hills นะคะ ครบเซตจริงๆ สีคือมิลลี่ชอบหมดเลย
เออ
เนี่ย คือมิลลี่เป็นคน
สีสวย
ชอบโทนสี อะไรประมาณนี้อยู่แล้วเหมือนแบบเป็นโทนแบบ
เออ
earth tone ออกชมพูออกส้ม แล้วออกน้ำตาล smoky อย่างนี้ได้หมด
ใช่แต่ palette เนี้ยดีจริงนิกกี้ก็ชอบ
palette นี้ครบเลย เพิ่งได้มาไม่นานนะคะประมาณช่วงอาทิตย์หนึ่งที่ได้มาเนี่ยใช้ทุกวันเลยค่ะ
อืม
แล้วเหมือนอันนี้มันทำให้เหมือนแบบตาสว่างรู้สึกว่ามันแบบมันครบจนทำให้ตามีมิติมากขึ้น เพราะมันอยู่ใน palette เดียวเลยก็แนะนำค่ะ
เออ
เพราะนี่เป็น palette หนึ่งที่มิลลี่ชอบใช้มากในช่วงนี้
คือนิกกี้ก็ชอบนะ แต่ว่านิกกี้ยังไม่ได้ใช้แบบจริงจังเท่ามิลลี่เห็นมิลลี่เขาชอบมาก
อืม
แต่นิกกี้คือตื่นเต้นมากคืออยากลองทำ smoky eye เนี่ยใช้สองสีนี้ลองทำ
ใช
smoky eye สีดำเพราะปกตินิกกี้ไม่ค่อยได้ซื้อ
่
palette ที่มีสีดำเพราะว่ามันไม่ได้มากับสีที่นิกกี้ชอบเลยเนี่ยแต่อันเนี้ยมันแอบดีนี่มันแบบ perfect เลย
ใช่ คือมิลลี่ชอบมากค่ะ
เราจะเริ่มต่อด้วยตากันเลยนะคะ ก็นี่เป็นสองอย่างที่เขาก็แบบนิกกี้เพิ่งได้มา เราคิดว่าอันนี้น่าจะเป็น product ใหม่ของ Hourglass นี่ก็จะเป็นตัว liner นะคะ มันจะเป็น eyeliner gel waterproof ก็คือนิกกี้ใช้ตลอดวันนี้นิกกี้ก็ทาไปนิดนึงตรงตาตรงเนี้ย แล้วก็จะชอบทาใน inner ตานะคะ เพราะว่ามันน่ารักมากนี่สีเคปนะคะ เป็นสีน้ำตาลนิกกี้มีทั้งดำทั้งน้ำตาล อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่นิกกี้คิดว่านิกกี้ก็อาจจะใช้ไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้คือชอบใช้มาก แล้วนิกกี้ต่อด้วยอันนี้อายไลเนอร์ อันนี้คือเห็นมิลลี่ใช้มาสักพักนึงแล้ว
ใช่
เพิ่งได้มาแล้วชอบมาก ก็อันนี้นะคะ คือรู้สึกแบบคล้ายๆเหมือนเอา charcoal มาทาที่ตาเลย รู้สึกมันดำเห็นไหมอะแต่วันนี้นิกกี้ก็ทา แต่วันนี้นิกกี้ทาผสมกับตัว Hourglass ไง Dior Show On Stage Liner นะคะ
something
อันนี้ดีมาก
ใช่ต่อด้วยของมิลลี่นะคะ ที่กำลังชอบมากคือคิ้ว ก็คือของ Anastasia นะคะเขาทำมาจากคิ้วเนาะ
เออเขาดังมาจากคิ้วเขาดังเรื่องคิ้วมาก่อน
ใช่ จะเริ่มจากอันนี้ อันนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบครีมเป็นแบบ dip brow
เป็นฟอนต์แบบนิกกี้มีเหมือนกันเออ Deep Brown
สีน้ำตาลอ่อนไม่ไม่ไม่เข้มมากพอดีคิ้วมิลลี่เข้มอยู่แล้ว ก็คือเขาจะให้อันนี้นะคะ มากับควบคู่กับแปรงนี้
แปรง
ซึ่งแปรงนี้ก็จะมีเหมือนแบบเป็นแบบเหมือนที่วาดอะเหมือนเอาไว้ระบาย
เออ
แล้วก็อีกด้านหนึ่งเอาไว้ปัดมิลลี่ใช้อันเนี้ยแล้ววาดก่อน แล้วก็ค่อยเอาอันนี้ ซึ่งอันนี้คือทีเด็ดเลยค่ะ มันจะเป็นเจล
เจลใช่ไหม
คือเป็นเจลใส แล้วมันทำให้เหมือนคิ้วตั้งมากอะเพื่อนๆดูดิ
คิ้วตั้ง คือสวยงามเลยอะ
ใช่ มันตั้งมากแล้วอยู่ทั้งวัน คือมิลลี่จะมีปัญหาว่าคิ้วค่อนข้างยาวค่ะ พอคิ้วยาวอะแล้วบางทีถ้ากาวมันหรือว่าเจลมันไม่ไม่แน่นพออะคิ้วตกอะระหว่างวันอะแล้วดูแบบ
อืม เออใช่เพราะเราเป็นคนที่แบบ genetic คือคิ้วตกคือ sad มาก
ใช่แล้วได้เจออันนี้นะคะ อยากแนะนำมากๆ คิ้วเราแบบเป็นทรงมากขึ้น น่าจะหาได้ในร้านของเขาทั่วไปเลย ของมิลลี่จะหมดแล้วแหละนั้นต่อของเขาเลยเลยละกันใช่เป็นลิปค่ะ
เออ ต่อของแกโอเคได้ เออมีเหมือนกัน
มิลลี่เป็นคนชอบลิปมาก อยากพูดถึงลิป ก็คือสามอันนี้นะคะ เป็นสามสิ่งใหม่ ถ้าใครเป็นสาวก TikTok เป็นมิลลี่
เออ มันตามทุกอย่างเลยมิลลี่อะ
<laughs> จะรู้จักอันนี้ค่ะ เป็นลิปของ Clinique นะคะ ซึ่งมันชื่อ Black Honey ค่ะ จะเปิดให้ดู มันดูเข้มเหมือนดำมืดใช่ไหม
อ้อม
คือช็อกนะ พอทา มันเป็นอย่างเงี้ยแบบเชียร์มาก
เออใช่เห็นเหมือนกันในเพจใน TikTok คือเขาบอกว่าแบบถ้าต้องการแบบ most natural look แบบเอาให้ใกล้เคียงปากให้ดูธรรมชาติอมชมพู
ใช่ มันเหมือนเพิ่ม tint แบบปากเราระดับหนึ่ง ก็คือมิใช้อันนี้ค่ะเป็น base อยู่ทุกวันนี้นะคะเพิ่งได้มาสักพักแล้วก็คือแบบดูเละนิดนึงอะต่อด้วย Hourglass นะคะอันนี้เราใช้เหมือนกัน
นี่ใช้เหมือนกัน อันนี้ชอบมากเขาเพิ่งออกใหม่ปีนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วมันดีมากสี slip
ก็ใช้สีอะไร
slip เดี๋ยวทาให้ดู
ของเขามิสคนละสีอ่ะเดี๋ยวทาด้วยด้วยกันแล้วกัน
มันจะเป็นแบบเหมือน gloss gloss มันๆอะ
ให้เขาดูก่อนมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันเห็นไหมอ่ะ คือแบบ
คือเนื้อมันแบบเหมือน glossy มากอะบางเราชอบ
มันจะ gloss เลยค่ะ แบบเป็นเหมือนเป็นแบบเคลือบเลยอ่ะ พูดไม่ถูกอ่ะ
รู้สึกมันทำให้ปากดูแบบฉ่ำวาว ดูแบบปากใหญ่อย่างนี้ก็ไคลี่เจนเนอร์มาเองเลยเนี่ย
อะไร มิลลี่ก็ใช้สองสีนั้นก่อน แล้วถ้าแบบไม่ gloss นี้ไม่พอนะคะ ก็จะต่อด้วยลิปนี้นะคะ ลิป gloss เนี้ยมันทำให้ปากใหญ่ขึ้นเขาบอก มันจะเป็น maximizer เหมือนแบบ
ใช่เห็นเคนดัลเจนเนอร์ใช้กันอะไรเงี้ย
ใช่เป็นลิป maximizer นะคะ แล้วก็มี เออใช่
Hyaluronic
มันช่วยสกินแคร์เออแบบอะไรอย่างนั้นนะ
ชุ่มไม่ชุ่มชื้น เขาลองทา
ใช่
ค่ะ ไม่เคยทา
คือมันจะมีความแบบเย็นๆ นิดๆ แต่มันจะเหมือนว่าทำให้เราปากเราเบิร์นขึ้น แล้วเขาบอกว่ามันจะ maximize ปากเราอะไรอย่างเงี้ย
ไหนเพื่อนลองดูดิปากเบิร์นขึ้นหน่อย
ไม่ทันทีหรอก แต่ว่าคือ
นี่คือใช้สองอันเลยนะ
บางวันถ้าเพื่อนๆแบบ ไม่ได้อยากทาปากเลยอยากทาแค่ gloss ก็อันนี้มิลลี่ว่าก็เหมาะ
เออ
เออดีมา
คือมันมีความแบบเย็นๆอ่ะ เหมือนเราใช้ลิป plumping อะไรมันก็จะแบบเย็นๆมิ้นท์ๆหน่อยอะไรเนี้ย
เออใช่มันจะ plumping ใช่ค่ะ ลิปมิลลี่ก็มีแค่เท่านี้นะคะ สามอัน
ลิปหนึ่งที่นิกกี้ชอบมาก แล้วก็ไหนๆเราก็พูดถึงไคลี่เจนเนอร์แล้วในความปากใหญ่
อืม
เพื่อนไปอเมริกา นิกกี้เลยฝากซื้อด่วนๆ เพราะว่ามันมีเทรนด์ที่ว่า lip liner มาทาให้ปากตรงไหนเป็นขอบดำๆ
นี่ก็คือ
แล้วก็ทาให้นูนๆตรงกลางให้มีความแบบ contrast ให้ปากดูใหญ่ให้แบบมันมีขอบ
อืม
คือมันจะมาพร้อมกับ lip kit นะ มันจะมาพร้อมกับแท่ง liquid เพราะว่าเขาจะไม่ได้ขายแยก
แล้วก็ใช้ป่ะ liquid
ใช้แต่ไม่ได้อินอะไม่ได้อินกับตัว liquid ตัวนั้น
ไม่ไม่อินใช่ไหม
สีนี้จะเป็นตัวสี แปดศูนย์แปด Kylie นะคะ มันเป็นตัว lip kit สี Kylie สีที่ Kylie บอกว่า Kylie ใช้เป็นประจำ signature ของเขา เขาเลยตั้งชื่อว่า Kylie เลย จะเป็นน้ำแบบน้ำตาลน้ำตาลอะ
วันนี้ทานี่
ใช่ทาตัวนี้เมื่อกี้ทาลิปทับไปหมดแล้ว
แต่มันจะทาเป็น base หน่อยเนาะ มันจะแบบ
ใช่จะทาเป็น base จะทาก่อนที่ทาอะไรจะทาแบบจะทาตรงขอบขอบเลยนะ
บางคนอาจจะคิดว่ามันไม่เห็นแต่จริงๆ base นี่สำคัญนะคะ
มันเห็น
เพราะว่ามันจะถึงลิปสติกอื่นมันอาจจะกลบบ้างผสมบ้าง แต่มันจะเป็นตัว base ที่ทำให้รู้ว่ารูปปากเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราสร้างรูปปากใหม่
ใช่ ใช่แล้วลิป เมื่อก่อนอะคือเราแต่งหน้าเราก็ lip liner อะไรวะแบบทำไมต้องใช้ด้วยแบบ
เออ เมื่อก่อนตอนเด็กตอนที่เราไม่ทาลิปเลยด้วยซ้ำอ่ะ
เออใช่
ตอนนี้คือพกเกินสิบแท่งแล้วมั้ง
เอาไหนไหนดีอะ
อย่างน้อยก็ต้องเอาสามแท่งขึ้นไป
แบบลูกรักหมดเลยนะ ไม่กล้าเลือก <laughs> แล้วก็จะมีนี้สองอันนี้คือนี่จะบอกว่าคือเป็นคนบ้าเกาหลีเลยตอนนี้ก็คือนี่
ชอบแบบ K Beauty อ่ะ
ตอนที่ไปเกาหลีคือตื่นเต้นที่สุดคือจะได้ไปดูเครื่องสำอางเพราะนิกกี้ชอบดูซีรีส์เกาหลีนะคะเป็นแฟนลีมินโฮ ก็แบบ
ดูไม่ใช่เลยนะ ดูไม่ไม่ติ่งนะแต่ติ่ง
ติ่งมากก็ชอบมากชอบลีมินโฮชอบเยอะมาก ก็นี้นะคะก็จะเป็นของยี่ห้อ Rom and นะคะ ไม่รู้เรียกถูกป่ะแต่ชอบยี่ห้อนี้มาก เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นนิกกี้ลง story
เขามีนี่มึงแต่อยากดูสีเนี้ยไม่เคยเห็น
มิลลี่มันซื้อตามนิกกี้จะบอกนิกกี้เป็นตัวนำเทรนด์ทุกครั้ง
โอ้ มันจะออกแบบ
อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ของปีนี้พอดีเหมือนกันนิกกี้ไปเกาหลีพอดีก็เลยไปซื้อ
ชอบ packaging อ่ะ
มันยังเหมือนยังไม่มีขายที่เมืองไทยตัวเนี้ย ซึ่งอันนี้มันจะออกม่วงๆชมพูชมพูแล้วทาทาตอนนี้คือปากสีเต็มไปหมดเลย จะเนี่ยชมพูนมนม
แต่ว่าจะบอกว่าแบรนด์นี้มันมีขายในเมืองไทยด้วยนี่ฮะก็คือถ้าเพื่อนๆหรือว่าแบบใครอยากจะแบบไปซื้อตามก็คงมีแล้วมั้งตอนเนี้ย
มีมีมี อืม ใช่แต่อาจจะมีแล้วตอนนี้ระหว่างที่วิดีโอนี้ออกก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้กี้ชอบมันนี้มากอ่ะ
ใช่ wishlist ไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ
อันนี้เหมือน
end year sale แน่
คือคอลเลกชันเขาจะแบบนี้หมดเลย เป็น packaging นี้ซึ่งน่ารักมากอยากได้ทุกอันเลย แต่ว่าไม่มีตังค์นะคะ เยอะเกิน
ๆ พอละ ตอนนี้ใครบอกว่าอันที่ชอบที่สุดก็เนี่ยแหละช่วงนี้
ที่ชอบที่สุดสองสิ่งนี้ก็คือตัว Bare Fix อันนี้กับตัวนัท
เออชอบอ่ะ
ลูแคดาเมียไม่รู้อ่านถูกเปล่า
เดี๋ยวต้องไปลองแล้วเนี่ย คือชอบ packaging สีน่ารักจัง
สองอันนี้สวยมาก จะเห็นว่าเทรนด์ตอนนี้คนชอบทาแบบปากเหมือนเบอร์รี่เบอร์รี่ม่วงๆอ่ะ ก็เลยสองสีนี้
เออเอออันนี้สวย อันนี้สวย
แบบดูแบบน่ารักน่ารักเอ้ย มีอย่างหนึ่งอันนี้คือแบบโคตรเจ๋งอ่ะ แบบ God sent อะพระเจ้าส่งมา เราใช้มาสคาร่าของอันนี้ใช่ไหมเฮโรอีนยี่ห้อเฮโรอีนญี่ปุ่น
มันคืออ๋อเฮโรอีนอันนี้มันดังถ้าใครเป็นแบบชอบแบบดูแบบพวก makeup ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยรู้อยู่แล้ว
ใช่
หรือว่าคนที่ชอบดูแบบพวกเห็นเดี๋ยวนี้พวก Blogger Influencer ใช้เยอะมาก
เออคือมันเป็นมาสคาร่ารีมูเวอร์นะคะ เห็นคนเขาบอกว่าแค่ทาไปใช่ไหม แล้วก็ทิ้งไว้แป๊บเดียวสองนาทีอะแล้วก็เอาทิชชู่ออก เฮ้ย คือมาสคาร่ามันหลุดจริงๆ คือนิกกี้แบบ
อันนี้ดูตกใจมาก
ตัวเด็ดเลยของคลิปนี้พูดเลย
เดี๋ยวไว้จะลองเดี๋ยวไว้จะลอง
คือก็แค่ทาบนมาสคาร่า คือมันไม่ต้องเป็นมาสคาร่าเฮโรอีนยี่ห้อนี้เลยด้วยซ้ำมันออก คือนิกกี้ใช้ยี่ห้ออื่นที่หนาแล้วมันออก
อ๋อ คือมันออกหมด
มันก็ช่วยไม่ต้องให้เรามานั่งเอาเล็บจิกจิกมาสคาร่าให้ออกตัวตาเราอะอ่ะไม่รู้ค่ะไม่ใครไม่รู้ใครเป็นนะแต่นิกกี้อะเป็นเวลานิกกี้กลับบ้านสิ่งเดียวที่ดีที่สุดเวลาแต่งหน้าคือขี้เกียจล้างมาสคาร่ายากสุดแล้วเหนื่อยสุดแล้ว
อืมอืมนึกออก
ดีมากเฮโรอีนนะคะเป็นของญี่ปุ่น พวกร้านขายเครื่องสำอางญี่ปุ่นตามออนไลน์น่าจะมีหมดนะคะ เราสองคนก็ได้แนะนำเครื่องสำอางที่เราสองคนชอบนะคะ แล้วก็ชอบใช้ในช่วงนี้มากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันดีมาก
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบอันไหนแล้วไปตามกันตามมา ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะลากันไปก่อน
ใช่
แต่ถ้าใครชอบคลิปของเราสองคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะคะ
ใช่ หรือว่าถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากเห็นคอนเทนต์อื่นๆที่เพื่อนๆอยากเห็นเราสองคนมาแนะนำหรืออยากรู้ว่าเราใช้อะไร
แล้วก็ เออ
หรือว่าอยากให้เราทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ใครที่ชอบดูคอนเทนต์ของเราสองคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ที่ One Playground ได้เลยนะคะ
และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ และสำหรับคลิปอื่นๆ สามารถดูได้ทางนี้เลยค่ะ